จากเพื่อนเปลี่ยนเป็นพระจะเป็นยังไง
ตื่นมากินข้าวเช้าตั้งแต่ตี 5เพราะพระมีนัดบิณฑบาตตอน6 โมงแล้ววันนี้เราจะมาเดินตามพระกัน เย่รถขนพระมาส่งแล้ว เจอพระครั้งแรกตื่นเต้นมาก ไม่ต้องพูดคุยกันให้มากความ ลงรถก็เริ่มเดินกันเลยครับ เราเดินกันอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสะเดา คนมาใส่บาตรได้พระเยอะมาก ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกของผมจริงๆ ใส่บาตรเสร็จก็จะมีการให้พร โอ้โห คนมารอรับพรเยอะมาก เดินตามพระอย่างเดียวคงไม่พอ ผมกับเกสเลยใส่บาตรด้วยเลย แต่ใส่เสร็จก็กลับไปทำงานต่อนะ เสร็จงานแล้วผมรู้สึกปลาบปลื้มมากครับ แต่กิจกรรมวันนี้ยังไม่หมด เพราะพระจะขึ้นเทศน์เป็นครั้งแรก ว้าว น่าตื่นเต้นมาก ญาติโยมก็มาเยอะ แถมยังมีน้องๆนักเรียนมานั่งฟังอีก รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สวดมนต์มานานมาก นี่พระมาแล้ว
ระหังสัมมา
บทสวดยังไม่จบครับ
อาตมาก็จะมาเทศน์เรื่องเชื่อมั่นในความดีนะครับ
ฮะ เรื่องอะไรนะ
เชื่อมั่นในความดีนะครับ
บอกเลยว่าการฟังธรรมในครั้งนี้ผมมีความสุขมาก ก่อนกลับก็เลยอยากได้ของดีมาติดรถสักหน่อย ขอเป็นแบบแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มาถึงก็เริ่มเขียนเลย ไม่ต้องมีคาถาอะไรทั้งนั้น
เจิมข้างในได้ไหมโยม
มันแค่นี้แหละพอแล้ว
เจิมข้างนอกยังพอล้างออกได้นะ เจิมข้างในเอาไว้พระรูปอื่นละกัน
เจิมหน้าผากไหม